สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่เก้าร้อยสิบเจ็ดกับชื่อตอนผังก่อเกิดที่สี่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารและก็ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วีรศักดิ์นะครับที่โดเนทมาให้เราเป็นจำนวนเงินสามสิบบาทขอบคุณเป็นอย่างมากครับที่คอย support เราเสมอๆมาเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับได้หัวใจผังก่อเกิดของสัตว์ร้ายตัวใหม่แน่นอนครับแผนการต่อไปในอนาคตอันสั้นนี้เขานั้นก็จะริเริ่มผังก่อเกิดที่สี่ เนื่องจากหยานเจินลู่นะครับที่ได้รับคำเชิญจากลู่โจให้เข้าร่วมจินถิงซานถึงแม้เจ้าตัวจะยังปฏิเสธไปนะครับแต่ในอนาคตก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที และที่สำคัญคือหยานเจินลู่นั้นได้เตือนลู่โจเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งเนื่องจากตอนนี้นั้นสถานการณ์มันค่อนข้างละเอียดอ่อนเกรงว่าสภาหอคอยทมิฬนั้นในอนาคตอีกไม่นานคงจะส่งกองทัพที่ชื่อว่านักรบทมิฬซึ่งนักรบทมิฬนั้นก็สุดแสนจะแข็งแกร่งและน่ากลัวเป็นอย่างมากคนที่อ่อนแอที่สุดเป็นอย่างน้อยในบรรดานักรบทมิฬนั้นก็เป็นถึงผู้มีผังก่อเกิดสี่ผังแล้วทีนี้ เหล่าชาวยุทธที่อยู่ในดินแดนดอกบัวทองคำและดินแดนดอกบัวแดงนั้นจะรับมือได้ยังไงคงมีเพียงแต่ลู่โจเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีพลังเพียงพอที่จะรับมือกองทัพและหน่วยงานอย่างนักรบทมิฬที่ว่านั้นได้ตีเจียงนะครับป้าเปิดมาที่ตัวของมันตอนนี้นั้น มันขยายขนาดก่อนที่จะเข้ามาใกล้สือวูหยาและหยวนเอ๋อมากขึ้นแควกแควกทันใดนั้นนะครับตีเจียงเงยหน้าขึ้นมันส่งเสียงร้องออกมาสองครั้งดวงตาของมันสดใสตีเจียงวิ่งผ่านหยวนเอ๋อไปหยุดตรงหน้าสือวูหยาศิษย์พี่เจ็ดดูเหมือนว่ามันจะชอบท่านมากกว่าชอบข้านะหยวนเอ๋อที่ได้เห็นก็พูดขึ้นแน่นอนสัญชาตญาณของผู้หญิงนั้นย่อมแม่นยำกว่าเสมอสือวูหยานะครับมองดูตีเจียงอย่างสงสัยไม่รู้เลยว่ามันพยายามทำอะไรลู่โจสับสนดูเหมือนสัตว์ขี้ของเขาตัวนี้นั้นจะสนใจลูกศิษย์ของตัวเขามากกว่าหลังจากนั้นลู่โจก็มองไปยังตีเจียงตีเจียงเจ้าอยากจะติดตามเขาไปสินะตีเจียงไม่มีหัวใจแห่งชีวิตนะครับ มันคงต้องการใครสักคนเพื่อที่จะดูแลมันและลูกศิษย์ของเขาถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแควกแควกตีเจียงส่งเสียงร้องสองครั้งราวกับมันกำลังตอบรับลู่โจเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับลู่โจจึงไปพูดกับสือวูหยาตีเจียงเต็มใจที่จะติดตามเจ้าเหลวนับจากนี้ไปเจ้าต้องเป็นคนดูแลมันสือวูหยารู้สึกว่าตีเจียงประหลาดนะครับ ตีเจียงใช้อะไรในการเลือกเป้าหมายกันสือวูหยาแตกต่างจากศิษย์พี่คนที่สี่ของเขาเขามีความคิดเป็นเหตุเป็นผลและไม่เชื่อในเรื่องโชคชะตาไม่ว่าจะรู้สึกอะไรแต่สือวูหยาได้แต่ตอบรับขอรับท่านอาจารย์ ที่ดินแดนดอกบัวแดงแห่งนี้มีสภาพแวดล้อมเหมาะสมกับการฝึกฝนมากกว่าดินแดนดอกบัวทองคำนับแต่นี้เป็นต้นไป การฝึกฝนของเจ้านั้น นับแต่นี้เป็นต้นไปข้าจะดูแลการฝึกฝนของเจ้าเป็นการส่วนตัวเองข้าจะทำให้เจ้าไปถึงพลังอวตารสิบกลีบภายในเวลาสามปีให้ได้สือวูหยาที่ได้ยินแบบนั้นก็อุทานด้วยความตกใจสะสะสิบกลีบ ในปกติแล้วนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนธรรมดานั้นจะไปถึงพลังอวตารสิบกลีบภายในสามปีแต่สือวูหยารู้ดีว่าไม่มีอะไรเป็นปัญหากับศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองของเขาหากไม่มีพันธนาการฟ้าดินในดินแดนดอกบัวทองคำศิษย์พี่ของเขาทั้งสองคงไปถึงพลังสิบกลีบนานแล้วแล้วก็เป็นอย่างที่คาดไว้เมื่อพันธนาการถูกทำลายพลังการฝึกฝนของทั้งสองก็รุดหน้าอย่างรวดเร็วทำไมเจ้าไม่มั่นใจอย่างนั้นสินะลู่โจถาม เออเมื่อผู้ฝึกยุทธฝึกฝนตัวเองจนมีพลังอวตารสิบกลีบได้พวกเขาเหล่านั้นจะดึงดูดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดได้ ข้าเกรงว่าเมื่อถึงเวลานั้นเราจะขัดแย้งกับดินแดนดอกบัวดำแน่ข้าศึกษาแผนที่เขตแดน ของป่าหินที่ศิษย์พี่ใหญ่ได้รับ ที่ศิษย์พี่ซีได้รับหมดแล้วข้ายังได้ศึกษาเรื่องนี้กับสมาชิกของหน่วยวิจัยเทวาลัยแล้วด้วยข้าวางแผนจะใช้เขตแดนรูปแบบใหม่เพื่อหลอกล่อชาวดินแดนดอกบัวทองดินแดนดอกบัวดำแทนหลู่โจพยักหน้าเจ้าตัดสินใจทุกอย่างตามสมควรเถอะแล้วหลี่หยุนเจิงล่ะเขาเป็นยังไงบ้าง เออเขาเพิ่งรับการฝึกฝนจนถึงตอนนี้ทุกอย่างราบรื่นเขาต้องพึ่งพาตัวเองอีกมากมายหลู่โจพยักหน้าเออท่านอาจารย์ข้ามีอีกเรื่องว่ามา เมื่อไม่นานมานี้ข้าได้ศึกษาการเปิดใช้งานผังก่อเกิดจนถึงตอนนี้การใช้งานผังก่อเกิดของพวกเรานั้น ล้วนแล้วแต่อยู่ที่แท่นดอกบัวทองคำหากเป็นแบบนั้นจริงแล้วพวกเราจะทำยังไงกับศิษย์พี่รองศิษย์พี่สามและศิษย์น้องแปดในอนาคตล่ะสือวูหยาได้แต่เอิ่มเอ่ยถาม พวกเขาจะใช้งานผังก่อเกิดได้ยังไงในเมื่อพวกเขาไม่มีดอกบัวทองคำ ลู่โจลูบเขาก่อนจะครุ่นคิดนะครับเขาเงียบอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตอบกลับไปเมื่อดอกบัวถูกตัดขาดดอกบัวไม่อาจฟื้นคืนได้อีกข้าจะคิดหาวิธีแก้ปัญหานี้เองพวกเจ้าทั้งคู่ไปได้แล้วครับค่ะท่านอาจารย์สือวูหยาและหยวนเอ๋อจากไปตีเจียงเองก็ตามสือวูหยาไปอย่างโซซัสโซเซ หลังจากออกไปนะครับเสือหยวนเอ๋อก็ถามสือวูหยาอย่างสงสัยเออศิษย์พี่เจ็ดเจ้านี่กำลังตามท่านอยู่นะทั้งสองหันไปเหลือบมองตีเจียงตีเจียงนะครับกำลังทำตัวคล้ายกับสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงแสนเชื่องเฮ้อ <coughs> หรือจะเป็นเพราะพลังจากดินแดนแห่งความว่างเปล่านะจู่ๆสือวูหยานักนึกไปถึงคำพูดของลู่หลี่มันเป็นคำพูดที่ทุกคนนะครับยังคงสงสัยในกระสวยอากาศสือวูหยายังคงคิดเรื่องนั้นมาโดยตลอดสือวูหยาที่เห็นตีเจียงพยายามดมกลิ่นก่อนหน้านี้นะครับนึกไปถึงเรื่องนั้น หรือข้าจะเป็นคนเดียวที่มีพลังแห่งดินแดนแห่งความว่างเปล่ากันนะหรือนั่นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตีเจียงไม่เลือกศิษย์น้องเก้า ศิษย์พี่แล้วพลังจากดินแดนแห่งความว่างเปล่าคืออะไรกัน ไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะ เมื่อเห็นตีเจียงตามสือวูหยาอย่างเชื่อฟังหยวนเอ๋อก็ได้พูดพึมพำข้าก็แค่พูดเรื่องจริงเจ้าน่ะตัวเล็กเกินไป นั่นน่ะเป็นเรื่องจริง นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าไม่เลือกข้าสินะเจ้าสัตว์ใจแคบตีเจียงได้แต่สงสัยปราบตัดมาที่โถงอนุรักษ์ ลู่โจได้ทำสมาธิต่อนะครับตอนนี้ลู่โจได้ดึงหัวใจแห่งชีวิตจากตีเจียงออกมานั้นมันเหมือนกับผลึกน้ำแข็งที่มีไอหมอกสีขาวหมุนวนอยู่ ลู่โจได้แต่พึมพำกับตัวเองตำแหน่งผังก่อเกิดหยกลี้ลับตำแหน่งที่ทำให้ผู้ฝึกฝนควบคุมหายใจควบคุมลมหายใจดีขึ้นช่วยเพิ่มพลังการป้องกันของสัญลักษณ์ผังก่อเกิดได้หรือ หรือควรที่จะวางไว้ตำแหน่งดีลู่โจนะครับนำแผนภาพที่ลู่ลีเคยมอบให้มาศึกษา หรือจะเป็นตำแหน่ง ขี่หรือจะเป็นตำแหน่งขี่เวหาทลายคลื่น ลู่โจมองไปที่ผังก่อเกิดระดับมนุษย์ตำแหน่งที่ใช้ผังก่อเกิดประเภทความเร็วลู่โจนะครับแสดงพลังอวตารวังวนพันแดนออกมาเขานึกถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากตำราของยานเจินลู่ ว่ากันว่าพลังของแต่ละส่วนสามารถแยกส่วนใช้ได้ลู่โจตัดสินใจที่จะใช้พลังอวตารให้หายไปเพียงเท่านั้นเขาบุกสะบัดแขนเสื้อไม่มีอะไรเกิดขึ้นลู่โจลองเป็นครั้งที่สองก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกหลังจากพยายามเป็นสิบสิบครั้งนะครับในที่สุดลู่โจก็ทำสำเร็จมีเพียงแค่ดอกบัวเท่านั้นที่ลอยอยู่ตรงหน้าลู่โจเห็นวังก่อเกิดนะครับอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับครั้งก่อนๆลู่โจนะครับอาจจะต้องขยายพลังอวตารให้จนขีดสุดเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะมองวังก่อเกิดให้ชัดเจนนั่นเองมันเป็นการกระทำที่น่าอึดอัดสำหรับตัวเขาแต่การฝึกฝนนี้นะครับ การใช้ในการใช้พลังในแต่ละส่วนส่วนเนี่ยมันต้องฝึกฝนกันอีกเขาต้องฝึกฝน ให้คุ้นชินนะครับและเพราะลู่โจยัง ไม่เคยได้ทำมันนะครับจึงไม่รีบร้อนอะไรที่จะใช้ผังก่อเกิดถัดไปเขาได้ศึกษาพลังอวตารในส่วนของการแยกส่วนเหมือนที่ยานเจินลู่เคยบอกนะครับลู่โจหยุด ก็ต่อเมื่อคุ้นเคยกับการใช้พลังทุกส่วนเท่าๆกัน และแล้วพระเอกของเราใช้เวลาไปทั้งวันนะครับเพื่อทำความคุ้นเคยเรื่องนี้ตกเย็นลู่โจแสดงแอสโตแลบทองคำโดยไม่สร้างอวตารนะครับแอสโตแลบทองคำกำลังส่องประกายราวกับกระจกล้ำค่าด้านหน้าของแอสโตแลบมีสัญลักษณ์ก่อเกิดที่ ที่ที่แสดงผังก่อเกิดให้เห็นอยู่นะครับที่ด้านหลังของแอสโตแลบมี ความหน้าไม่ต่างอะไรจากโลก ถ้าหากต้องอยู่ในวิกฤตจริงลู่โจนะครับในตอนนั้นนึกถึง การใช้แอสโตแลบในการป้องกันแต่ยังไงซะเขาก็ยังมีอาวุธเนี่ยนามอาวุธที่สามารถแปรสภาพกลายเป็นโล่ได้ลู่โจไม่ได้เป็นห่วงอะไรในเรื่องการป้องกัน สิ่งที่เหลืออยู่สำหรับลู่โจมีแค่การใช้งานผังก่อเกิดที่สี่ลู่โจถอนพลังแอสโตแลบกลับไปก่อนจะใช้งานดอกบัวโดยตรงไม่นานเขาเปิดเมนูระบบขึ้นมา ติ้งอายุไขที่เหลือ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม วันวงเล็บ สองพันหกร้อยสามสิบสี่ ปีหนึ่งร้อยสิบ ปีมาจากการ์ดพลังชีวิตหืม สองพันหกร้อย กว่าปี หนึ่งพันห้าร้อย ปีลู่โจตรวจสอบการ์ดพลังชีวิตที่เหลืออยู่นะครับเขาเหลือการ์ดพลังชีวิตเจ็ดสิบเจ็ดใบหลังจากนั้นจึงตัดสินใจใช้การ์ดพลังชีวิตใช้งาน การ์ดพลังชีวิตสิบใบหายไปในทันทีไม่นานโถงอนุรักษ์นะครับก็เต็มไปด้วยคลื่นพลังมหาศาลมารวมตัวกัน ในเวลาเดียวกันนั้นเองผู้อาวุโสทั้งสี่แห่งจินติงซานนะครับได้แต่มองไปที่ทิศทางของโถงอนุรักษ์นะครับพวกเขาเห็นคลื่นพลังชีวิตอันมหาศาลตลุบอบอวนพุ่งพ่านอยู่เหนือของโถงจีอาเซียชางชิวจี้เฟิงชิงและวูวูทั้งสามเองก็ต่างเงยหน้าด้วยความประหลาดใจเออผู้อาวุโส ผู้อาวุโสทั้งสี่นี่มันเสี่ยชางชิวชี้ไปที่เหตุการณ์ประหลาดที่อยู่เหนือโถงอนุรักษ์ฟานลี่เทียนที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้ยิ้มขึ้นนะครับเฮ้อเฮ้อ ไม่ต้องเป็นกังวลท่านปรมาจารย์นะคงจะต้องฝึกฝนตัวเองอยู่แน่ถ้าหากไม่มีอะไรเร่งด่วนอย่าไปรบเขาเขาอย่าไปรบกวนเขาดีกว่าเออข้าเข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองเสี่ยชางชิวนะครับพูดข้าจะแจ้งทุกคนให้ไม่มีข้าจะแจ้งทุกคนไม่ให้ใครเข้าใกล้โถงอนุรักษ์เองขอบคุณมากเสี่ยชางชิวหันหลังจากไปทันทีที่เจ้าอารามและชาวอารามพันหลิวจากไปนะครับฟานลี่เทียนก็หันไปพูดกับผู้อาวุโสทั้งสามข้ามีเรื่องด่วนต้องทำข้าขอตัวก่อนฟานลี่เทียนไปโดยไม่รอคำถามนะเออไม่รอคำตอบอของเราผู้อาวุโสคนอื่น เฮ้ผู้อาวุโสฟานหยุดเสแสร้งได้แล้วเฮ้อไม่ว่าเจ้าจะเคลื่อนไหวแบบไหนแต่ข้าน่ะรู้ดีไปพร้อมกันเถอะเล่งลัวนะครับพูดเสร็จเอามือไขว้หลังก่อนจะเดินไปยังโถงอนุรักษ์ใช่แล้วครับย้อนกลับไปที่ศาลาจินถิงซานเมื่อใดก็ตามที่พลัง พลังอันมหาศาลนะครับพลังชีวิตมารวมตัวกันเหล่าผู้อาวุโสก็จะมักใช้ประโยชน์จากมันไม่มีทางเลยที่ผู้อาวุโสทั้งสี่จะปล่อยโอกาสดีๆนี้ให้หลุดลอยไปอย่างที่เรารู้กันนะครับเนื่องจากพลังงานชีวิตที่ออกมาจากการ์ดพลังชีวิตลู่โจคนเดียวนั้นไม่ใช่จะสามารถดูดซับมันได้ทั้งหมด มันจะมี <coughs> มันจะมีพลังอีกมากมายนะครับที่ตลบอบอวนพวกเขาเหล่าชายชรานะครับทั้งสี่ก็สามารถใช้พลังชีวิตในส่วนตรงนี้นะครับดูดกลืนให้มาเป็นพลังของตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองอายุยืนขึ้นได้เช่นเดียวกัน และแล้วพวกเขาทั้งหมดนะครับ ก็ได้อยู่ที่นั่นจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากลู่โจนะครับภาพตัดมาอีกครั้งเขาใช้การ์ดพลังชีวิตไปจนหมดลู่โจก็มองดูแสงแรกของวันใหม่ลู่โจสูดหายใจเฮ้อ เขาได้แต่สงสัยนะครับ ถึงขั้นตอนการใช้การ์ดชีวิตมันต้องใช้เวลาอีกสักพักทุกครั้งกว่าที่จะซึมซับเข้า ร่างกายทั้งหมดอย่างสมบูรณ์หรือว่านี่จะเป็นโซ่ตรวนแห่งสวรรค์กันนะจากสิ่งที่ลู่โจรู้นะครับแม้ว่าไม่ว่าจะเป็นดินแดนดอกบัวทองคำดินแดนดอกบัวแดงดินแดนดอกบัวดำหรือแม้แต่ดินแดนดอกบัวเหลืองทุกดินแดนต่างก็มีโซ่ตรวนแห่งสวรรค์เป็นของตัวเองดินแดนดอกบัวทองคำทลายขีดจำกัดของพลังอวตารดอกบัวแปดกีบได้แล้วแต่ดินแดนดอกบัว ทองคำก็คงถูกโซ่ตรวนแห่งสวรรค์พันธนาการเอาไว้เนิ่นนานอยู่ดีนะครับในอดีตและยิ่งกว่านั้นนะครับลู่โจใช้การพลังชีวิตความรู้สึกที่ถูกโซ่ตรวนแห่งสวรรค์พันธนาการก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมันคืออะไรกันแน่นะลู่โจได้แต่สงสัยและเงยหน้าขึ้นหลังจากครุ่นคิดสักพักเขายอมแพ้นะครับไม่นานนักลู่โจก็เหลือบมองระบบอายุไขที่เหลือ หนึ่งแสน เออหนึ่งแสนไม่ใช่ครับน่าจะเป็นหนึ่งล้านนะครับตอนนี้อ่าหนึ่งล้านนิดๆวันเนาะแล้วก็เป็น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ปี อายุไขอ่าสองร้อยสามสิบหก ปีจุดห้าปีนะครับ มาจากการ์ดพลังชีวิตก็คือ สองร้อยสาม สองร้อยสามสิบหก ปีนะครับ กับ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตอนนี้อายุไขค่ะ ตอนนี้ได้อายุไขมากกว่า สองร้อย ปีจากการ์ดพลังชีวิตมาแล้ว ลู่โจมองรอบๆก่อนที่จะหยุดอยู่ที่กระจกบนโต๊ะ เขาใช้มือดึงกระจกอ่ามาสู่มือ ในเมื่อฟื้นคืนอายุได้ร้อยปี หน้าตาของฉันคงจะดูเด็กและหล่อขึ้นมากแน่ เมื่อลู่โจส่องกระจกตัวเขาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ผมของลู่โจของเราได้เปลี่ยนกลายเป็นสีดำเข้ม อ่า เอาแล้วสิครับ ลู่โจของเรากำลังจะรอวันรอคืน ต้องมาดูกันนะครับว่าในอนาคตลู่โจเนี่ยจะกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งแบบหนุ่มอ้อๆได้หรือไม่ ถ้ากลับไปแบบนั้นนะครับ บอกได้เลยว่าโคตรเท่โคตรตึง ไม่ต้องเดินไปเดินมาก็หอบ ไม่ต้องแบบเดินแล้วก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ หัวเข่าก๊อกแก๊ก ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ในตอนหน้ากับตอนที่ เก้าร้อยสิบแปด วิธีการฝึกฝนเฉพาะทาง ลู่โจของเรานั้นตั้งใจแล้วนะครับ ว่าจะฝึกฝนให้กับศิษย์แต่ละคนด้วยตัวเองเป็นการส่วนตัว เพราะถ้าหากยังปล่อยไว้แบบนี้มีหวังนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ดินแดนดอกบัวดำรุกคืบเข้ามาหรือส่งกองทัพทมิฬมาแน่นอนด้วยลำพังตัวลู่โจนั้น มีเพียงแค่เขาคนเดียวที่สามารถรับมือนะครับ สู้รบปรบมือกับศัตรูได้ แต่ศิษย์สาวกคนอื่นของพวกเขานั้นกลับไม่มีใครเลยนะครับ ที่จะรับมือกับผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน แค่ผังหรือสองผังได้อย่าลืมนะครับ ร่างอวตารวังวนพันแดนกับร่างอวตารโลกุตรกายร้อยวิถีเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณทุกท่านเนาะที่รับชม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เก้าร้อยสิบแปด วิธีการฝึกฝนเฉพาะทาง แล้วก็ตอนที่ เก้าร้อยสิบเก้า ความเร็วที่แท้จริง ส่วน เก้าร้อยยี่สิบ นั้นแต่เขาจะพ่ายแพ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันก็แล้วกัน